รับหนูไปไหมคะ ซักเลย มาช่วยกันซัก มาช่วยกันซัก อ้าว ไม่ใช่ อันนี้มันน้ำเหรอ นี่มาซัก ชอบแบบนี้เหรอ ทำซักได้สิ อยากให้ตามแบบไหน อยากดูเพิ่มต้องไป IG เด้อ แบบนี้เลย พี่ชอบไหม ถ้าบินตามไปใน IG กันเองเด้อ มันน่าจะใกล้บินแล้วล่ะ อีกนิดนึง อย่า บีโก้อย่ามาทำเราบินนะ คือเราเป็นคนเรียบร้อยพูดน้อยน่ารักจริง คือตอนนี้หาคนเข้าอีกไลฟ์นึง ก็คือตรงไหนคะ นี่ไงคะ IG อ่ะ พิมพ์เลยนะคะ rattinun.77 ค่ะ ความแซ่บมันอยู่ในนั้น อยู่ที่พี่ๆ อ่ะกล้าเปย์หรือเปล่า อยู่ที่พี่ๆ อ่ะกล้าเปย์หรือเปล่า แค่ 150 บาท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  โอ๊ย ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้วปะ กินน้ำไหมคะ You follow IG สวัสดีค่ะ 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 ไปย้ายกล้องก่อน มันคือแบบได้เลย คือแบบหมอหมอเจาะเลย หมอหมอเจาะเลย พอแล้ว โอเค พอแล้ว